สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องเผยแผ่บารมี by โจ ภันธกานต์ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ที่เป็นตำนานและความศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยอีกสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนี้เรียกว่าดอยขะม้อนะครับ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูไปฟังไปด้วยกันนะครับ บนถนนสายลำปางเชียงใหม่ ตรงกิโลเมตรที่ 70 หรือที่เรียกกันว่าแยกดอยตินั้น เป็นทางแยกเข้าสู่ตัวจังหวัดลำพูน ใกล้กับดอยตินี้จะมีอนุสาวรีย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัย พระนักพัฒนา ผู้ได้ชื่อว่าเป็นตนบุญแห่งดินแดนล้านนา ประดิษฐานองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ในสถานที่แห่งนี้ และหากเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ไกลออกไปจะเห็นภูเขาขึ้นสลับซับซ้อน มีภูเขาอยู่ลูกหนึ่ง มีลักษณะสูงและชันโดดเด่นเป็นพิเศษ อยู่ในพื้นที่ของตำบลมะเขือแจ้ นั่นก็คือดอยมะค้อ มีตำนานเล่าสืบๆต่อกันมาว่า สถานที่แห่งนี้เดิมเรียกกันว่า ดอยคว่ำหม้อ เพราะลักษณะรูปทรงสัณฐานดูแล้ว เหมือนหม้อที่คว่ำอยู่ และภายหลังเพี้ยนมาเป็นดอยขะม้อ ทุกวันนี้ทุกคนจะเรียกกันว่าดอยขะม้อบ่อน้ำทิพย์ เหตุที่เรียกดอยแห่งนี้ว่าดอยขะม้อบ่อน้ำทิพย์ก็เพราะว่าบนยอดดอยที่สูงและชันมากแห่งนี้ กลับพบว่ามีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่ง มีลักษณะเป็นโพรงหินลึกลงไปบนยอดเขา เห็นเป็นอัศจรรย์ ถือกันมาแต่โบราณกาลว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตามตำนานพระเจ้าเลียบโลกได้กล่าวถึงดอยขะม้อไว้ว่า เมื่อครั้งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่นั้น พระองค์ได้เสด็จจาริกโปรดเวไนยสัตว์ไปในสถานที่ต่างๆ และได้มาแวะฉันอาหารบนยอดดอยขะม้อแห่งนี้ ก่อนที่จะฉันอาหาร พระพุทธองค์ได้เสด็จออกบิณฑบาต และได้เสด็จขึ้นไปจัดแจงแต่งบาตรบนยอดดอย ที่อยู่ทิศเหนือของดอยขะม้อแห่งนี้ จัดแจงแต่งบาตรเรียบร้อย สถานที่แห่งนี้มองดูเป็นลักษณะคล้ายๆห้างบาตร คอยลูกนั้นจึงเรียกขานกันมาแต่โบราณกาล นั้นว่า ดอยห้างบาท ดอยห้างบาทอยู่ในเขต ห้วยยาบ อำเภอบ้านธิ บนยอดดอยห้างบาทนี้ มีพระธาตุเก่าแก่และรอยพระบาทประทับบนแผ่นหิน เมื่อพระพุทธองค์ห้างบาทเสร็จแล้ว ก็เสด็จออกบิณฑบาตไปตามหมู่บ้านต่างๆ แล้วได้แวะพักฉัน ภัตตาหารบนยอดดอยขะม้อ เมื่อฉันอาหารเสร็จไม่มีน้ำจะเสวย จึงโปรดให้พระอานนท์ไปตักน้ำยังลำห้วยแห่งหนึ่งทางทิศเหนือของ ดอยขะม้อ พระอานนท์ไปถึงลำห้วยนั้นลำห้วยก็ตีบตันไปหมด ไม่สามารถตักน้ำ ขึ้นมาได้ จึงกลับมาทูลพระพุทธองค์ให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนอานนท์ต่อไปภายภาคหน้า ผู้คนทั้งหลายจะเรียกห้วยแห่งนี้ว่าแม่ตีบ ปัจจุบันเรียกกันมาว่าห้วยแม่ตีบ ปัจจุบันได้มีการสร้างอ่างเก็บน้ำตามโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในครั้งนั้นพระอานนท์ไปยังลำธารแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ ของดอยแห่งนี้ซึ่งไม่ไกลมากนัก เมื่อพระอานนท์ไปถึง น้ำในลำธารที่ใสสะอาดบังเอิญมีเกวียนผ่านไปเล่มหนึ่ง ทำให้น้ำในลำธารขุ่นข้นไปหมด พระอานนท์นั่งรอท่าอยู่เป็นเวลานาน น้ำก็ไม่ใสสักทีจึงกลับ ไปทูล พระพุทธองค์ให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนอานนท์ต่อไปภายภาคหน้าคนทั้งหลายจะเรียกลำธารแห่งนี้ว่าแม่ท่า ภายหลังมีการเรียกขานเพี้ยนไปเป็นแม่ทา พระอานนท์ จึงไปยังหนองน้ำอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของดอยนี้ เมื่อพระอานนท์ ไปถึงพญานาคที่รักษาหนองน้ำนั้นก็บันดาลให้น้ำ ในหนองน้ำแห้งไปหมด พระอานนท์จึงไปกราบทูลพระพุทธองค์ให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนอานนท์ ต่อไปนี้ภายภาคหน้าคนทั้งหลายจะเรียกหนองน้ำแห่งนี้ว่าหนองแล้ง ซึ่งในปัจจุบันก็คือหนองแล้ง อยู่ในท้องที่ตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เมื่อเป็นดังนี้พระพุทธองค์จึงอธิษฐาน แล้วใช้หัวพระหัตถ์ หรือหัวแม่มือ กดลงบนแผ่นหินบนดอยขะม้อที่ประทับนั้น ฉับพลัน สิ่งอัศจรรย์ก็ได้ปรากฏเกิดขึ้น เมื่อแผ่นศิลาหินบนยอดดอยนั้นได้กลายเป็นบ่อน้ำ มีน้ำพุ่งขึ้นให้เสวยได้สมพระทัย พระพุทธองค์จึงตรัส ให้ทราบว่า ดูก่อนอานนท์เมื่อตถาคตดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ธาตุของตถาคตจะไปตั้งอยู่ใจกลางเมืองหริภุญชัย ในเดือน เพ็ง คนทั้งหลายจะพากันเอาน้ำในบ่อนี้ไปสรงพระธาตุของตถาคต ดังนั้นตามตำนานจึงเกิดประเพณีตักน้ำทิพย์จากดอยขะม้อแห่งนี้ เพื่อนำไปสรงองค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัย สืบต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ มีการกล่าวถึงดอยขะม้อตามหลักฐานที่สามารถเชื่อถือได้และสืบค้นได้ในปัจจุบันนั่นคือ บันทึกของหลวงพ่อลี ธรรมธโร หรือหลวงพ่อลีวัดอโศการาม ซึ่งได้ติดตามพระอาจารย์มั่นมาพักอยู่ณวัดเจดีย์หลวง ในราวปีพุทธศักราช 2472 2474 ร่วมสมัยกับครูบาเจ้าศรีวิชัย ซึ่งในขณะนั้นพำนักอยู่ที่วัดสวนดอก ได้กล่าวถึงดอยขะม้อในชื่อว่า ดอยข้อหม้อ หรือดอยหัวแม่มือไว้ดังนี้ อยู่ต่อมาเมื่อออกพรรษาแล้วได้2 วันท่านพระอาจารย์มั่นได้สั่งให้เราไปวิเวกบนหลังดอยจังหวัดลำพูน ซึ่งเคยเป็นที่พักของท่านมาแต่กาลก่อน ได้พักที่ตีนเขาประมาณ10 กว่าวัน ต่อมาเวลาประมาณบ่าย 3 โมงได้ปรากฏเหตุการณ์คล้ายๆกับว่ามีคนมาบอกได้ยินทางหูขณะกำลังนั่งสมาธิว่าท่านต้องขึ้นไปอยู่บนดอยในวันพรุ่งนี้ พอรุ่งขึ้นก่อนเดินทางถึงยอดเขา ได้ไปพักอยู่ณที่แห่งหนึ่งเป็นวัดร้าง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วันใดที่ตรงกับวันพระมักจะปรากฏแสงสว่างเกิดขึ้นบ่อยๆ แต่ป่านั้นเป็นป่าลึกมีเสือและช้างชุม เดินทางไปคนเดียวกลัวก็กลัว กล้าก็กล้า แต่เชื่อมั่นในอำนาจธรรมและพระอาจารย์มั่น จึงได้นอนค้างอยู่ที่นั่น2 คืน แรกแรกสงบสบายดี คืนที่สองเวลาประมาณ 1 หรือ 2 นาฬิกา ได้มีสัตว์ป่าคือเสือมารบกวน คืนนั้นเป็นอันไม่ได้นอน จึงต้องลุกนั่งสมาธิตัวแข็ง เสือก็เดินวนเวียนอยู่รอบๆกุฏ รู้สึกว่าตัวแข็งและมึนชา สวดมนต์ก็คล่องแคล่ว เหมือนน้ำไหล ที่ลืมแล้วก็นึกได้ ด้วยอำนาจแห่งการสำรวมจิตและคิดกลัวนั่งอยู่อย่างนั้นตั้งแต่เวลา 2 นาฬิกาจนถึงเวลา 5 นาฬิกา เสือตัวนั้นจึงได้หนีไป รุ่งขึ้นได้เดินไปบิณฑบาตในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีบ้านเพียงสองหลัง เจ้าของบ้านออกไปทำสวนชั่วคราว เมื่อพบกับเขา เขาเล่าว่าเมื่อคืนนี้มีเสือมากินวัว เราก็นึกกลัวขึ้น ในที่สุดเมื่อฉันอาหารแล้วได้เดินทางขึ้นไปบนยอดดอย เมื่อขึ้นไปบนยอดดอยแล้ว ได้มองลงไปเบื้องล่างจะแลเห็นพระธาตุหริภุญชัย ที่อยู่ในตัวจังหวัดลำพูน ดอยลูกนี้เขาเรียกว่าดอยข้อหม้อ หรือดอยหัวแม่มือ บนหลังดอยมีบ่อน้ำลึกแห่งหนึ่ง หยั่งไม่ถึงมีน้ำใสสะอาด มีเศียรพระพุทธรูปตั้งอยู่รอบบ่อเดินลงจากพื้นราบ เหยียบหินลึกลงไปประมาณ 2 เมตรก็ถึงน้ำ เขาเล่ากันว่าเวลามีคนตกลงไปในบ่อไม่จมน้ำ จะดำน้ำก็ดำไม่ได้ ถ้าเป็นผู้หญิงลงไม่ได้เป็นอันขาด ขืนลงไปจะต้องมีอาการชัก ดอยนี้ชาวบ้านถือว่าเป็นดอยที่ศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นคำว่าขะม้อ น่าจะมาจากคำว่าข้อหม้อ ซึ่งอาจจะเป็นคำในภาษาโบราณมากกว่า ที่จะแผลงมาจากคำว่าคว่ำหม้อ น้ำทิพย์จากดอยขะม้อนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชาวจังหวัดลำพูน เนื่องจากถูกกำหนดให้เป็นน้ำสรงสำหรับการสรงพระบรมธาตุหริภุญชัย ซึ่งชาวลำพูนให้ความเคารพนับถืออย่างยิ่ง เป็นมิ่งขวัญและเป็นจอมเจดีย์ที่สำคัญที่สุดของอาณาจักรล้านนาโบราณ ตามตำนานความเชื่อที่ได้กล่าวมาแล้ว สำหรับพิธีการตักน้ำทิพย์บนยอดดอยขะม้อแห่งนี้ วันเวลาในการตักน้ำทิพย์ตามธรรมเนียมพื้นเมืองจะตักในวันขึ้น 12 ค่ำ ก่อนวันสรงน้ำหริภุญชัย 3 วัน จะนิมนต์พระสงฆ์จำนวน 9 รูป ขึ้นไปเจริญพุทธมนต์ ณ บริเวณยอดดอยขะม้อ เวลาค่ำมีการทำพิธีบวชชีพราหมณ์จำนวน 4 ตน ซึ่งจะต้องนอนค้างคืน 1 คืน และประมาณเวลา 5 นาฬิกาของเช้าวันขึ้น 12 ค่ำ พราหมณ์ทั้งสี่ตนจะได้ลงไปตักน้ำทิพย์ใส่หม้อน้ำทิพย์ ขึ้นเสลี่ยงแบกหามลงมาทำพิธีสมโภช หลังจากนั้นจะจัดขบวนอัญเชิญน้ำทิพย์ดอยขะม้อเข้าสู่เมืองหริภุญชัย เพื่อตั้งสมโภชที่วัดพระธาตุหริภุญชัยเป็นเวลา 3 วัน ก่อนนำขึ้นสรงพระธาตุหริภุญชัย น้ำทิพย์ดอยขะม้อแห่งนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ทางราชการจังหวัดลำพูนได้นำน้ำจากบ่อน้ำทิพย์แห่งนี้เข้าร่วมในพระบรมราชพิธีราชาภิเษกมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 เมื่อปีพุทธศักราช 2454 เป็นต้นมา จวบจนถึงรัชกาลปัจจุบัน การพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้นจะมีการพลีกรรมตักน้ำจากแม่น้ำและแหล่งน้ำต่างๆ ที่ถือว่าสำคัญ และเป็นสิริมงคลในมหานครโบราณทั่วทั้งพระราชอาณาจักร มาตั้งทำน้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ณ มหาเจดีย์ที่เป็นหลักของมหานครโบราณนั้นๆ แล้วนำขึ้นถวายเป็นน้ำสรงมูรธาภิเษกแด่องค์พระมหากษัตริย์ ซึ่งมีแม่น้ำและแหล่งน้ำทั้งหมด 7 แห่งที่สำคัญของประเทศก็คือ แม่น้ำป่าสักที่ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ทะเลแก้ว สระแก้ว เมืองพิษณุโลก 3. น้ำกระพังทอง น้ำพระพังเงิน น้ำพระพังโพยศรี น้ำโซกชมพู่ น้ำบ่อแก้ว และน้ำบ่อทอง เมืองสวรรคโลก 4. แม่น้ำนครชัยศรี เมืองนครปฐม 5. บ่อน้ำหน้าพระลาน บ่อวัดเสาชัย บ่อวัดเสมาเมือง ห้วยเขามหาชัย ห้วยปากนาคราช เมืองนครศรีธรรมราช 6. บ่อวัดน้ำพระธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม และบ่อที่ 7 คือบ่อน้ำทิพย์ดอยขะม้อ บนดอยขะม้อ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนแห่งนี้ และในรัชกาลปัจจุบันได้มีการประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำทิพย์ดอยขะม้อ เพื่อนำไปประกอบพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ได้แก่ ปีพุทธศักราช 2493 พิธีราชาภิเษกสมรส พระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก พระราชพิธีเฉลิมราชมณเฑียร ปีพุทธศักราช 2525 พิธีเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ 200 ปี ปีพุทธศักราช 2530 ในวโรกาสของพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมีพระชนมายุครบ 60 ปี 60 พรรษา ปีพุทธศักราช 2531 ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ได้ยาวนานกว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในปีพุทธศักราช 2539 ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ครบ 50 ปี ปีพุทธศักราช 2554 ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุ 84 พรรษา จึงถือได้ว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บนยอดดอยขะม้อแห่งนี้เป็นบ่อน้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ยอมรับของแผ่นดิน ซึ่งมีการทำพิธีต่างๆ ในวาระสำคัญต่างๆ ทั้งพิธีราชพิธีหลวงอย่างเป็นที่อัศจรรย์ครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีความเคารพศรัทธา อยากจะได้น้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จากดอยขะม้อแห่งนี้นะครับ ไปบูชาเป็นสิริมงคลนะครับ เนื่องจากขณะนี้ทางวัดอยู่ในถิ่นทุรกันดารผู้คนเข้าไปไม่ค่อยถึง แต่ทางวัดมีภาระรายจ่ายจะต้องจ่ายค่าน้ำค่าใช้จ่ายต่างๆ เดือนละ 5-6,000 บาท ปัจจัยก็ไม่ค่อยเพียงพอในการที่จะมาใช้จ่ายในการดูแลศาสนสถานในสถานที่วัดดอยขะม้อแห่งนี้นะครับ จึงขอกราบเรียนเชิญสาธุชนทั้งหลาย ร่วมบูชาน้ำทิพย์ดอยขะม้อ ซึ่งผ่านการปลุกเสกแล้ว เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์1 ใน 7 แห่งของประเทศไทย ที่ใช้สำหรับสรงพระเจดีย์พระพุทธรูป และไว้บูชาตามบ้านเรือน ตามหิ้งพระเพื่อความเป็นสิริมงคลป้องกันภัยพิบัติต่างๆ หรือใช้นำมาอธิษฐานจิต ตามความปรารถนา ท่านใดที่สนใจที่อยากจะได้ขวดน้ำจากดอยขะม้อแห่งนี้นะครับ ซึ่งบรรจุขวดพลาสติก ทางวัดได้อนุญาตให้แอดมินนำมาทำการเผยแผ่ และก็ประชาสัมพันธ์สำหรับท่านใดที่อยากจะได้ไปบูชา สามารถบูชาทาง ID Line เข้ามาได้ ตาม QR Code ที่แจ้งไว้ขวดละ 35 บาทนะครับ ขอความกรุณาช่วยค่าจัดส่งถึงตัวท่านเอง 35 บาททั่วประเทศไทยนะครับ เราสามารถร่วมกันบริจาคปัจจัยเพื่อทำนุบำรุงวัดดอยมะข้อดอยมะเคาะดอยขะม้อหรือบ่อน้ำทิพย์แห่งนี้ร่วมกันนะครับ สถานที่นี้ตั้งอยู่ที่ตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน วัดดอยขะม้อเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนยอดดอย ท่านใดที่สนใจจะบูชาขวดน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล สามารถบูชาได้ขวดละ 35 บาท และมีค่าจัดส่ง 35 บาท หรือท่านใดที่บูชาเกินจำนวน 1 ขวดขึ้นไปนะครับ ก็บวกค่าขนส่งเพิ่มอีกขวดละ 5 บาทเท่านั้นนะครับ ทางเราจะส่งพัสดุหีบห่ออย่างดีให้ถึงมือท่านนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ร่วมบุญกุศล เพื่อหาปัจจัยช่วยวัดในการจะใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการทำนุบำรุง และก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดที่อยู่บนยอดดอยสูง ซึ่งมีรายจ่ายเดือนหนึ่งก็ประมาณเฉพาะค่าไฟเดือนละ 5-6 พัน พระภิกษุสงฆ์ที่นี่นานๆ 2-3 วันจะออกบิณฑบาตทีหนึ่งเพราะว่าบ้านเรือนผู้คนมันอยู่ไกล การฉันอาหารก็จะฉันเพียงวันละหนึ่งมื้อ บางทีจะต้องเก็บอาหารที่มีญาติโยมนำมาถวาย เก็บสะสมไว้ประมาณ 7 วัน 8 วันก็เอามาฉันอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งความเป็นอยู่ก็ค่อนข้างจะอัตคัด แต่สถานที่วัดนี้ร่มรื่นอยู่บนยอดดอยนะครับ ส่วนบ่อน้ำทิพย์บนยอดดอยขะม้อนี้สูงขึ้นไปจากพื้นราบ 1,749 ขั้นบันไดนะครับ เป็นภูมิประเทศที่ค่อนข้างจะสูง และมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่พระเจ้าเคยมาประทับ และก็ประทานบ่อน้ำแห่งนี้ไว้ และมีพญานาคเฝ้าปกปักรักษาดูแล เป็นพญานาคองค์สีชมพูปกปักรักษาดูแล และทางวัดจึงได้นำน้ำขะม้อในบ่อศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มาบรรจุขวดและทำพิธีพุทธาภิเษกต่างๆ ตามพิธีการต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้คนทั้งหลายได้รับไปบูชา ฉะนั้นท่านใดที่สนใจสามารถทัก ID ไลน์เข้ามาได้นะครับ 1 ขวด 35 บาท รวมค่าจัดส่งขวดละ 35 บาท รวมแล้วขวดละ 70 บาทนะครับ หรือท่านใดต้องการบูชามากกว่า 1 ขวด ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ ค่าขนส่งก็เพิ่มอีกขวดละ 5 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับ EP นี้ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับ สำหรับท่านใดที่มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดลำพูน สามารถมาท่องเที่ยวกราบสักการะนมัสการองค์รอยพระพุทธบาทจำลอง หรือรอยพระพุทธบาทที่มีตามโบราณกาล ตามประวัติศาสตร์ของพระเจ้าเลียบโลกที่มีการประทับไว้บนดอยขะม้อแห่งนี้ได้นะครับ พระพุทธองค์ท่านประทับไว้ทั้งสองที่ ทั้งอยู่บนยอดดอยขะม้อติดกับบ่อน้ำทิพย์ และพื้นราบบริเวณข้างล่างของวัดนะครับ จะมีรอยพระพุทธบาทของพระพุทธองค์ประทับไว้ ท่านใดที่เดินทางผ่านขึ้นสู่จังหวัดเชียงใหม่ จากถนนดอยติ เข้ามาก็ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ ถือว่าไม่ไกลสำหรับการเดินทางเข้ามา สามารถค้นหาข้อมูลจาก Google Map ได้นะครับ ค้นหาคำว่าดอยขะม้อ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็จะมี Google นำทางให้เรามาถึงสถานที่แห่งนี้ได้ ท่านใดที่เดินทางมาถึงก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน สำหรับท่านใดที่ต้องการน้ำบ่อน้ำทิพย์จากบ่อน้ำทิพย์แห่งนี้ ไปสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล สามารถทักเข้ามาทาง ID ไลน์นี้ได้ สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ